โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ วิธีผ่านด่าน 8-30 นะครับ ภายในเวลา 100 วินาทีนะครับ ก็มันจะเป็น phase สุดท้ายนะ เหมือนใครผ่าน 8-30 แล้วนะครับ แล้วก็มันให้ทำ challenge นะครับ ทำ challenge นะครับ แล้วก็ challenge สุดท้ายนะครับ คือผ่าน 8-30 ในเวลา 100 วินาทีนะครับ โอเค คุกกี้ที่ผมใช้นะครับก็ มีนี่ครับ เป็นคุกกี้ dark choc นะครับ แล้วก็คุกกี้ลาเต้นะครับ คุกกี้เอสเปรสโซ่ สมุนไพรแล้วก็แวมไพร์นะครับ main หลัก คือแวมไพร์นะครับ คือเน้นทำ damage หนักๆนะครับ แล้วก็สมบัติที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นนี่ครับหนังสติ๊กนะ ลดเกราะนะครับศัตรูหนึ่งตัวนะ เอาไว้ลดเกราะบอสนะครับ ตำรานะครับพิชิต แล้วก็นาฬิกา cool time นะครับ มันจะลดเวลาออก skill นะ ก็โอเคตามนี้เลยเดี๋ยว ไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ ผมกด auto เลยนะครับโอเคครับไปดูกันครับ มาโอเคครับกลับสู่ ในเกมนะครับ ก็นี่ครับ ตอนแรกนะครับ ผมจะกด skill ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อย auto ทีหลังนะ กด skill ก่อนเพราะอะไรครับ เพราะจะทำเวลานะรีบเคลียร์มอนนะครับ เวลามันจะได้พอดีนะ มันจะไม่เสียเวลานะครับ เวลาถึงบอสนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมก็กด skill เองก่อนนะครับ กดพลาดไปนะ โอเคไม่เป็นไรเวลายังดีอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ auto เลยนะครับ ใกล้จะถึงบอสแล้ว คือเวลาห้ามเกิน2นาทีนี่คือดีมากนะครับ อย่าให้เกิน2นาทีนะครับ ถึงบอสเท่าไหร่2นาที3วิ2วินะครับ มาดูกันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ auto ไปเลย ตีบอส auto ไปเลยนะครับ โอเค ตัว main หลักคือแวมไพร์นะครับ เน้นให้แวมไพร์กัดนะครับ กัดมันจะทำ damage แรงมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็บอสพลังใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลา1นาที38 37วิแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่า โห ยิงโคตรแรง โอเคบอสตายแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่าครับ จบในเวลา1นาที27วินาทีนะครับมาดูกันว่า100วินาทีจะผ่านหรือเปล่านะครับเคลียร์8-30นะครับ โอเค มาลุ้นกัน ผมว่าน่าจะผ่านอยู่นะ100วิก็ประมาณ1นาที40วินาทีอ่ะผมว่าน่าจะได้อยู่นะ โอเคว่าจะขึ้นหรือเปล่าโอเคขึ้นกิจกรรมนะครับ อ่ะมาดูกันว่า โอเคผ่านนะครับนี่ครับ8-30นะ ก็ภายใน100วินาทีนะครับก็รับไอเทมเลยนะครับ แต่ผมยังเคลียร์ไม่หมดนะครับผมขี้เกียจทำนะ <laughs> ผมเลยมา ทำให้ดูกัน damage ผมถึงแล้วนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ